อันนี้เป็นถั่วงอกที่เพาะมาได้สี่คืนแล้วนะคะ มาดูกันว่า
Kwang in the kitchen now.
อวบอ้วนหรือยัง
Show you how.
อืม นะคะ
Don't you frown.
ประมาณนี้แล้วนะคะ
Magic going down.
รดน้ำวันละรอบเองนะคะ
From near and far. Taste the world
แล้วอีกคืนนึงแล้วก็จะพอแล้วนะคะ จะพอไปทั้งหมดห้าคืนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารดน้ำ มีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ ทำทั้งหมดสี่ชั้น เดี๋ยวจะมารดน้ำค่ะ รดน้ำแบบนี้เลยนะคะ
Cooking love starts to grow. Spicy, sweet, savory, true. Every moment shared with you. Tune in, watch the magic grow. Cooking love
ภาชนะมีรูนะคะ อันนี้ให้น้ำมันไหลออกผ่านได้ ก็จะรดน้ำแบบนี้เลย วันละรอบ
Join me on this foodie ride. Places that we've never tried. Exploring flavors side by side.
เสร็จแล้วนะคะ น้ำไหลออก
Stir it up and feel the beat. Cooking makes
ก็นำมาวางทับอีกชั้นหนึ่ง
the aroma, every bite. Turn the day from dark to light. Tune and watch the magic grow.
คลุมไว้
Cooking love starts to glow.
ปิดฝาเหมือนเดิม
Sweet, savory, true. Every moment shared
ก็เอาผ้ามาคลุมให้มันมืดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็นำไปเก็บ
Cooking love starts to glow.
วันที่ห้าแล้วนะคะ
Spicy, sweet, savory, true.
มันดันฝาขึ้นมาเยอะเลยนะ เปิดออก โอ้โห
Cooking love starts to glow. Spicy, sweet, savory, true.
วันที่ห้านี่แบบอวบชั้นแรก ปกตินาจะเพาะกินเองนะคะ ถั่วงอก ตั้งแต่มาอยู่อิตาลีซื้อครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าไปเห็นแล้วในซูเปอร์อะไรเงี้ย คือมันไม่สวยเลยอะค่ะ ก็เลยแบบไม่ซื้อ พอไปเห็นที่ร้านจีนมันก็เยอะเกินจนดูแล้วมันไม่น่ากินนะคะ เพื่อความปลอดภัยก็เลยแบบเพาะกินเองดีกว่าค่ะ มั่นใจสะอาดกว่านะคะ แล้วก็ได้ถั่วงอกที่แบบอวบๆสวยๆด้วยค่ะ ถ้าวันที่รีบๆเนี่ยนะก็จะเพาะแค่สามวันค่ะ โดยรดน้ำเนี่ยวันละสองรอบเช้ากับเย็นนะคะ มันก็จะได้กินเร็วหน่อยนะคะ แต่อันนี้ทำไม่รีบก็คือปล่อยไว้ห้าวันก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ สวยขาวดีมากๆนะคะ
Every moment shared with you. Tune and watch the magic grow. Cooking.